ทีนี้มันจะ
หน้าตามันก็ประมาณนี้นะครับ
งานนี้
ใช้ไม่เยอะนะฮะ
ใช่แล้วตรงไหนมีแผลนี่นะ แผลตรงนี้ เราก็โป๊
นิดหน่อยฮะ
พูนไว้ใช่โป๊พูนไว้ก่อน
พูนๆไว้ก่อนค่อยมาขัดใช่ไหมอาจารย์
แล้วให้แห้งแล้วเราก็ขัดเนี่ยที่เห็นเราเห็นรอย ตรงไหนที่เป็นหลุมอะนะตรงไหนที่ไม่หลุมเราขัดไปก็มันก็หลุก็ขัดได้แล้ว แต่ตรงไหนเป็นหลุมก็โป๊
ถ้าอย่างนี้เป็นเส้นๆเราควรจะโป๊ใหม่ไหมฮะอาจารย์
โป๊ไว้ก็ดีเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเส้นโป๊ให้พูนไว้เนี่ย นี่คือการโป๊รอบที่สองนะครับ การโป๊รอบที่สอง ทิ้งไว้
อันนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะฮะ
ไม่ต้องเป็นสูตรทินเนอร์
ไม่ต้องผสมน้ำ สูตรทินเนอร์ครับผมตัวนี้
ถ้าเกิดว่า แข็งเราเก็บไว้ใช้อีกก็เติมทินเนอร์ได้
เติมทินเนอร์นิดหน่อย
นี่ใช้เบอร์อะไรรูดคะ
ตอนนี้เราใช้320
320
320แต่ถ้าจะ204จะเป็นตัวเก่าแต่320อันใหม่ก็ได้ยกเลิก
เราไม่